นั่งกลางดินกินกลางหญ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขสุขคนพี่น้อง
นอนบ่อิ่มแหม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
นอนหาทุก เล่นโทรศัพท์เล่นไปมา
ไม่ชม
เมื่อ บ่แม่นเมื่อมาแต่อันเมาบุญ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาแต่เมาบุญละเพลียโอ้กูสินอนซะบ่วะ
เฮาแล้วเฮาบ่ได้ไปอีเมไป
กูสิเอามึงซะบ่วะ ถ้าสินอนพยานคันถ้าบ่ได้อาบน้ำมันคัน
งัดเฟอพี่น้อง กินเฟอกลางป่า
ไปอาบน้ำมาแล้วก็มันเล่นโทรศัพท์ จน5 ทุ่ม
มันแซ่บอยู่เดี๋ยวนี้มันบ่แซ่บหรือมันเป็นไ
เขี่ยไปเขี่ยมา
มันกินบ่อยากลง มันอิ่ม
มันอิ่ม
เสะมันอืด
เสร็จมันขึ้นอืดขึ้นโคนหมดแล้วบ่ อยู่ภูมันฮ้อนพี่น้องมันมีแต่ห่มเฮือน บ่มีห่มไม้มันบ่เย็น
กินก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
นางอำไปใส่ อยู่ภู เฮาบ่ได้มาจากมื้อแล้ววะเฮาบ่ได้มาหาพ่อลูกหกสองมื้อแล้ว มื้อนี้ก็ ขึ้นอันกองประชุมเฮาก็ลงมา
เป็นได้บ่ได้เข้า
วันจันทร์นี่แหละปกติ เขาให้ไปซักยายังบ่ได้ฉีดวัคซีน
นี่นะ ไปแต่ไปเห็นจุมเจ เจมันลาเจคนละเจสิ แล้วเสียไปสนังอันรถถีบเขาฮักฮักฮัก
สิเพิ่นไปตลาดวะ
สบายดีพี่น้อง เพิ่นไปตลาดแน่นบอนหันขายทองหะเด้
เออเออ
รถคือรถวิบากนะไปหนัง
อืม
ร้อยร้อยบ่โทษมันสิฮัก
<laughs> ไปใส่หาบ่นั่นแหละสิเพิ่น
แซวแซวอยู่
หาดนั่นนี่นี่
ตลาดในเพิ่น
เออหาด
รถถีบตอนนี้บ่หันขายทอง
เออ บ่เดียวหั่นแหล้ว
สิพยายามกินมันเบิดอย่าสิมีแฮง
มันจะสิบ่เมื่อยวะ
น้ำก็สองสามผู้พี่น้องเอ้ย
ยายดอนน่ะระวังแล้วสิขึ้นเฮือนวันพุธบ่ทันแหละ
วันพุธมื้ออื่นเพิ่นนี่ มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
หืม
มื้อนี้ก็วันพุธบ่
แม่นซะบ่
วันค้านเนาะมื้อนี้เนาะ
เมื่อวานนี้วันจันทร์เลย
มื้อนี้วันค้าน
บ่มันคนมาเบิดแล้วบ่เนี่ย
แม่นซะ
เครื่องเฮ็ดห้องน้ำกำลังมาพี่น้อง
มันบอกว่าเครื่องทุกอย่าง
ทั้งปูนทั้งอิหยังหั่นใด
ดีใจนำพ่อลูกหกหลายๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหาเพิ่น2 วันเต็มๆ บ่แม่นข้าวก็สิเกี่ยวแล้วบ่จักนี่ซะบ่ไร
สิเกี่ยวแล้วเพิ่นเป่งน้ำมื้อเช้านี่
นั่น
สิเกี่ยวแล้วเพราะว่าฝนเบิดอะเด้
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ออกมาเบิ่ง มันสิก้อยแหละทางนั้น
แม่น สิก่อยแล้ว
เฮาสิได้มีเวลามาเกี่ยวซอยบ่เนาะบัดนี้
โอ้ย ว่าเพิ่นก็ไปสอนบ่จักหยังลูกบ่ แต่ถ้ามีเวลา
มาซอยเหยจักมื้อ
ถ้ามีเวลาก็มาซอย
ยังบ่ทันไปสอนเด้
ตามสถานการณ์
จากนั้นเขาก็เกี่ยว
ย่างยอดๆมาอยู่แต่เช้า
มื้ออื่นน่ะอย่าขึ้นไปเยี่ยมน้องเดี๋ยวนี้น้ำร้อนลวกอีนางลูกบ่รอบนั่น
อืม ไปเฮ็ดอะไรกัน
มันคือเก่งฮะ
จักบ่เขาว่าเขาอันเขากินซุ่มแซวนี่นะ เลิกแล้ว รถน่ะแสลกเข้ามาใส่เขา ผู้หนึ่งน่ะย่อหมอนเฮาน่ะสิปบสิยังเลยไปตามกันสิลวกสนั่นพันพืชเบิดเลยผายกระโตนี่
จักยอไปยังหมอน้ำหอนนะ
สิลวกเป็ดเขากินเป็ด
ยังยอไปนำหมอน้ำหอนนะ
เอ้า แบบเฮาก็บ่ฮู้เฮาบ่ฮู้นี่แหล้วตกใจนี่แหล้วรถมันผัดแสลกมาเด้ซะบัดนี้นะ
มันปบตายนะ
คันบ่มีรถจักรสองคันตันไว้นั่นคนน่ะจักสิตายจักคน
อืมนี่ตายเนาะ
นี่ตายคนนี้ตายตำกันลูกหมอน้ำฮ้อนลวกกันสนั่นปันพื้นพี่น้องเอ้ยอยู่ปากซอง
อยู่ซ้าย เขาบอกว่าห้ามซุ่มแซว
จักนำเขาแหละ
อืม
เขาก็สิเจอข้อหาอยู่บ่จักแหละ
<laughs>
<laughs> มื้อฮื้อนี่ก็สิขึ้นซักวัคซีนนี่วันที่30นี่นะ อยู่เฮาไปซักสองเทื่อไอ้ในสุขศาลาน่ะก็บ่ซักให้เขาว่าบ่มีไผซื้อซักให้ บัดนี้มันจำเป็นแล้วมันอยู่กลุ่มเสี่ยงสิไปสอนนักเรียนล่ะเด้ เขาสิมียามาซักให้
อืม
ต่างหากที่บ่
เปิดโรงเรียนนี่ให้ใส่ผ้าปิดปากแม่นบ่
ผ้าปิดปากรักษาระยะห่างครูอาจารย์ต้องมี
อืม
ฉีดวัคซีนครบถ้าไผบ่ฉีดวัคซีนแล้วแม่นเขาบ่ให้ขึ้นห้องสอน
อืม
ถ้าไผบ่ไปฉีดก็แม่นถือว่า ให้เวลาเดือนหนึ่งคันเดือนหนึ่งยังบ่ไปฉีดวัคซีนแล้วถือว่าพักยาว
จบ
เนื่องจากว่าจำเป็นอีหลีอะลอ วันที่30นี่ก็สิได้ขึ้นเมืองอีกพุขึ้นไปซักอยู่เมืองพุ สุขศาลาเขาบ่ซักให้
บรรยากาศโคตรได้เลยพี่น้อง
กล่องห่มไม้
อืม
กกกุงต้นกุงต้นจิก
อันนี้ก็มันหลายเนาะ
ไม้ระเบิดบ่เนาะบ่แม่นดอกเนาะ
ไม้นางยิว
แม่น เออเฮาว่าเขตนี้นี่เขาเจ้าขายบ่มันจังมีแสกเข้าไปอีกเนี่ย
อืม
เนาะ เขาเจ้าต้องขาย
ทองตะกี้ก็น่ารับ น่าจะใช่
มีแต่รถพี่น้องเอ้ยสงสัยสิได้จับเอาเลยจักคันรถเฮาดอกขี้ลายกว่าหมู่
ไม่ซา
เด้นะอีหยัง
อันนี้ก็ขี้ไล่นะ บ่ได้ล้างจักเทื่อ
เฮาแห่งเต็กแหละ บ่ได้เคยถืกน้ำถืกแต่น้ำฝนน้ำขี้ตมแท้ทาง สิเบิดอยู่
บ่เบิดดอก
ห่านเพิ่นนั่นนี่บ่ เป็นไรฮิปนั่นนี่แซ่บอยู่บ่
แซ่บนะ
เฮาก็มักได้มักน้ำซุปมันน่ะเนาะกินบ่เบื่อคือว่า
กินดูๆกะ
เขาปรุงแซ่บเด้
กินดูๆกับเบื่อ
<laughs> เฮิงๆไปกินเทื่อนึงแล้วแซ่บอยู่เนาะ
เออกินตัวหนึ่งไป
หัวหน้ามากับหนุ่มๆมื้อนี้หนุ่มจักหนุ่มหนุ่มสองหนุ่มบ่
แม่น
สาม
มีแต่หนุ่มตอนนี้นะ
อืม
ผู้บ่าวน้อยมาส่งของก็ได้
อืม
หล่อหล่อ
โสดซ้ำเจ้าของกะตอนนี้นะ
อ้ายตอนนี้โสดซะด้วย
<laughs> โสดหลายมื้อหลายวันแล้วบ่
อืม
เพิ่นยังบ่ได้มาง่ายบ่น่ะ จักว่าอยากมาจะสิขาดหรือบ่จัก
ยากสุดว่าสิยั้งใจมันได้
อืม เนาะ
แม่นมันสิเคยเอ่ยปาก
อืม
แต่มันให้เบิ่งอาการผู้ใด
แสดงอาการออกให้เบิ่ง
มันบ่เคยดอกว่าคิดฮอดเด้อจั่งซั้นซี้ ที่มันเมือน่ะบ่เคยโทรหากัน
อืมอหลีนี่
นอกจากว่าหาของบ่เห็นแบบนี้นะแชตไปถามมันว่า
อืม
มันเห็นบ่นู่นนี่นั่นนะ
อืม
แค่นั้นจบ
จบ
บ่มีทักบ่มีหยัง
พาเธอไปแบบไร้ร่องรอยเลย
บางทีก็แชตไปอยู่แบบหยอกมันหั้นนะให้มันขึ้นใจ
อืม
ผมคิดถึงคุณแบบนี้นะ
<laughs> ผมคิดถึงคุณ
นางก็ส่งสติกเกอร์จูบมา
<laughs>
นะ
อุ้ย ฟินก่อนเลย
นางก็ส่งสติกเกอร์จูบ
<laughs> อืม ทักด้วยสติกเกอร์
เมื่อวานนี่ เมื่อยแฮงก็เลยว่ามาถอนเฮ้ย เสื้อผ้าเองบ่มีสิใส่แล้วมาซักผ้าเองแหน่
อืม
มาซักผ้าให้ข้อยแหน่เลยว่ะ มีแต่ไปก็ไปจะบ่มีเวลาเราซักเสื้อผ้าว่ามันเน่าเต็มตะกร้าหมดแล้วว่ะ นางก็ส่งอันสติกเกอร์แบบเศร้ามาหั้นนะ
อ้าย <laughs> เฮามักฟังได้เรื่องแบบนี้ฟังแล้วเฮาอิน
คือม่วน
เอ้า อยู่กันมา2 ปีกว่าแล้วมึงดู ไปคอมเมนต์ในเฟซมันนะ มันบ่ได้เคยตอบเด้อ
บ่ เออ
<coughs> มื้อนั่น ไปคอมเมนต์ที่มันอาบน้ำกับน้องขี้เป็ดเจียมาลาดิ
เออเออ
มันตอบมา
อืม
กดรักเลยอีก
ว้ายกดใจให้อีก
อ้าวว่ะ ผีสิงมึงบ่ว่ะ ปกติคอมเมนต์จักสิตายยังมึงยังบ่ตอบ ใน YouTube คือกันบ่เคยตอบ
เออ
บ่เคยว่ามันสิเข้าไปตอบ มื้อนั้นเข้าไปตอบ
อืม
เมื่อวานเมื่อคืนนี้ ตื่นเช้ามาเลยเห็นว่ามันตอบสติกเกอร์น้ำตาย้อย
อืม
อ้าว
คือสิคิดฮอดแฮง
แบบว่า เขาไปคอมเมนต์ว่า อีหมีมันจะหนีบวชแล้วทุกคนรู้ยังแค่นี้แหละ
เออ
ก็เลยมีคนมาคอมเมนต์ต่อว่า บ่าวบอยถ้าเกิดว่าบ่าวหมีไปบวชจริงนะบ่าวบอยจะร้องไห้ไหมร้องสิครับก็เลยวะ
<laughs> จักห้องหยังจักห้องย้านไปหรือย้านบ่ไป
มีคนเซมีอัน เขาเคยชวนมันลงไปบวชอยู่ได้แต่บีตอนที่มันขึ้นมาจากกรุงเทพ
เออ อืม
<coughs> เขาจนแบบว่าสิเตรียมการงานบวชให้มันเลยได้
ผู้
อันนี้เรื่องจริงเขายังบ่ทันเว้าออกสื่อช่องใด
ป้าเธอส่องนี่ส่องแรกเด้อ
คิดอยู่ได้
สองกูโน่
พี่น้อง
สองกูโน่
คิดอยู่
อืม
สองแรก
ได้คิดอยู่แบบ
เออ
อย่ามันหนีเขาไปบวชเลยนะ
อ้าว
อันลี
พี่น้องฟังเด้อ
แล้วเราก็ตอบไปตามความจริงเลยแบบว่าเขาถามว่าบ่าวบอยจะร้องไห้ไหมครับร้องสิครับก็เลยว่า
บ่รู้บ่
นางก็เลยมาตอบสติกเกอร์ตอบ อันสติกเกอร์หายนะ
เออ
น้ำตาย้อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เปิดเผยความลับบ่มีพี่น้องเอ้ย นางคิดสิอยากไปบวชว่าซั่น โอ้ my god อะไรยังไงเนี่ย
ทำอิดมันสิไปบวชแล้ว แล้วมันมาเห็นเฮาก่อน
ก็เลยหยุด หยุดบวช
หยุดบวชแหละ
หยุดบวชพี่น้อง
เฮาคันเฮาเดาบ่ผิดนี่เด้อ บ่แม่นว่าอันนั้น สมมุติว่าเราอันนั้นกับเจ้านี่ เฮาว่าเราต้องเข้าวัด เฮาเดาถูกบ่ <laughs> เราต้องเข้าวัด อีหลี
เอ้า ก็มีผู้ชายทักมาจังซี่เนาะ มีแฟนหรือยังครับ มันตอบว่ามีแล้ว คันทักมาหากู มีแฟนหรือยัง โสด
<laughs> โอ้ย
มันสิบ่ค่อยแสดงอาการออกสื่อดอก มันสิแสดงแต่เวลาอยู่นำกันสองคน
แบบจนคนทางนอกบ่ฮู้สึก บ่ฮู้หยังเลยนะเนาะ แบบ
คนนั้นส่วนมากนะ คนอื่นเห็นน่ะสิคิดว่ามันบ่แคร์หั้นนะ
แต่บัดลึกๆ ในๆ แล้วไปแสดงออกสองคน
มันแสดงเต็มที่
คือเฮายังบ่ได้คืออัน บ่ได้อันเบิ่งบ่ได้ออกได้ เว้าอีหลี เฮายังเบิ่งบ่ได้ออก เบิ่งอยู่คือลาวน่ะธรรมดาธรรมดา แบบเซยๆ แบบ
ซื่อๆ
เซยๆ แบบ
บ่ได้ธรรมดานะ
แบบบ่สนบ่แคร์หั้นนะ เฮาเบิ่งน่ะ อีหลี
แม่น คนอื่นน่ะเบิ่งคือแบบว่า คือบ่สนบ่แคร์
ความจริงได้เฮาเบิ่งน่ะ คือบ่สนบ่แคร์ บัดแล้วเพิ่นไปเทคแคร์กันสองคนพู้นพี่น้อง
แม่น แต่เวลาอยู่สองคนมันเทคแคร์ได้
คาอีกแล้วบ่จักหา น่ะหั้นแหละเนี่ย ในบ่อนปรุงซ่านน่ะเนาะ อิ่มแล้วนี่
มันอยากมาอยู่
เพิ่นก็ติดถ่ายคลิปอยู่พุ้นนำเนาะ
อยากมาอยู่ แต่ว่าโควิดแล้วหนึ่งก็คือมันก็ดีแน่ แต่หมอได้เมือถ่ายคลิปเต็มๆ เดือนนี้ รายได้หมอก็สิได้หลายแน่
วิวเพิ่นก็ดี
แต่ละ คันอยู่ปกตินะ ตั้งแต่บ่ทันมีโควิด เพื่อมันสิเมือได้ แต่ละมื้อนะมันก็อาลัยอาวรณ์หั้นแหละ มันบ่อยากเมือ
คล้ายๆ เฮาไปกรุงเทพฯ นี่นะ กว่าสิไปได้นะ
ขนาดมื้อมันสิเมือหั้นน่ะ มันยังบ่เมือเลย มื้อหนึ่งนะมันคิดนะ มันใช้เวลาในการ
สิเมือหรือสิบ่เมือแหละเนาะ
คันสิเมือผัดย่านบ่ได้อยู่ คันเมือผัด คันบ่เมือผัดย่านบ่ได้ถ่ายคลิป
แบบห่วงหน้าห่วงหลังหั้นนะ สิไปหน้าห่วงหลัง สิอยู่ทางหลังผัดห่วงทางหน้า
เพราะว่าการถ่ายคลิปมันเป็นงานของเฮาเด้ ตื่นยามมื้อเช้ามานะ คันอยู่นำกันนะ ตื่นยามมื้อเช้ามานะ มีแต่ไล่มันเมือ คันบ่ฟ้าวเมือถ่ายคลิป
เมือหาคลิปเนาะ
มา
ค่ำบ่ได้มันจั่งมา คันเวลามันอยู่แบบนั้นปกตินะมันลงคลิปได้อยู่ประมาณมื้อหนึ่งก็บางทีก็คลิปสองคลิป
อืม
เผื่อมันสิเตื้องเมื่อนะ อันนี้ก็แน่มันฟาดลงไปมื้อละ5-6คลิป5-6คลิป
คัน
จัดเต็ม
จัดเต็มโลด
จัดเต็มมันก็ได้โอกาสเลยตรงนี้
อยากมาอยู่บ่น้อยมีเอ้ย ทางนี้คิดฮอดจะแย่อยู่แล้ว <laughs> ถ้าเบิ่งแล้วมาฮอดแล้วก็ความดีใจของเรามีแม่นบ่แต่แบบเราบ่ได้แสดงออกได้
อยากมาโพด มันบ่แสดงเด้อ
นำซุมเฮานี่บ่ได้แสดงได้เฮานี่แบบคือว่าเรานี่
อืม
ธรรมดาตลอดปกติตลอด อืม
คนอื่นเบิ่งนะคือแบบ
อืม นั่นแหละ
คือมันบ่ได้สนใจอิหยังเลยนะ
เออแบบคือแบบโอ้ยแบบค่อยบ่
ที่จริงอยู่ในพูน
คือว่าหั้นแหละเนาะแบบเฮาบ่ฮู้หั้นนะแบบบ่แสดงบ่มีหยังให้บ่มีเก็บมิดซิดจนเฮาเบิ่งบ่ฮู้เบิ่งบ่เห็นพู้นแหละ
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยรถ
รถคาแหละพี่น้องทางหน้าไปเบิ่งกันปะ
คือโน่อย่าไป <laughs> ไปอยู่ซอยเขาบ่นี่
ผู้บ่าวน้อยนี่เนาะ
ผู้บ่าวน้อยอีกอำลาพระจากเด้อเพิ่นเด้อเก็บภาพมาเพียงเท่านี้แหละ มันอันนั้นมันล่มพอๆกันคลิปหน้าพี่น้อง
มือแม่ตุ๊กโถ
อ้าว
มาเยี่ยมเยือนอันพ่อลูกหก
ได้ยินแต่เสียง
ยำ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 
อิ่มแล้ว
ยินนะ
ไปเก็บใหญ่เคลื่อนทับไปพุ่นแล้วเฮาก็